หนูนึกออกแล้วทำวาฟเฟิลให้หน่อยค่ะหนูหิวมากๆเลย แน่นอนมาเริ่มทำวุ้นแตงโมกัน เทส่วนผสมเจลลี่ลงในชามน้ำ และก็คนๆให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมพร้อมแล้วเราจะใช้เตาทำวาฟเฟิล
Aha.
แต่ไม่ใช่แบบไฟฟ้า แต่ว่าเป็นแบบซิลิโคน และเราจะได้วุ้น เทส่วนผสมลงไปในแม่พิมพ์ แบบนี้แหละ เทให้เท่ากัน ทุกช่องเลยเรียบร้อยคุณย่าไอเดียของฉันเป็นยังไงบ้าง โอ้ที่รักย่าแก่เกินไปแล้วสำหรับสูตรใหม่ๆนะ แต่ดูนี่สิคะมันคือเจลลี่วาฟเฟิลสุดสมบูรณ์แบบพร้อมแล้ว ตอนนี้ฉันต้องการช็อกโกแลต
Aha.
เอามาหนึ่งแท่ง และจากนั้นต้องละลาย เมื่อช็อกโกแลตละลายหมดแล้ว และเราจะจุ่มลงไปในวาฟเฟิล ละลายเรียบร้อย จุ่มลงไปเลย มันทำให้เธอนึกถึงอะไรไหม แต่เพื่อให้เหมือนเป๊ะอย่างต้นฉบับฉันต้องการเมล็ด ทำจากช็อกโกแลต หยดเป็นหยดน้ำ และจากนั้นเอาไปติดที่เจลลี่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือวาฟเฟิลเจลลี่แตงโม จูดี้ต้องถูกใจแน่นอนคุณย่าจะทำอะไรคะ ย่าจะทำแป้งแบบคลาสสิก เทใส่ในเครื่องทำวาฟเฟิล ซีกหนึ่งก็พอ และจากนั้นก็เอาไปใส่ผงโกโก้ เทผงโกโก้ใส่ชาม และผสมให้เข้ากัน และเราจะได้แป้งช็อกโกแลต เทใส่เครื่องทำวาฟเฟิลส่วนที่สอง ทีนี้ ก็ปิดฝาและก็รอ โอ้โหกลิ่นหอมมาก มันสุกหรือยังเนี่ยใช่แล้ววาฟเฟิลช่างสมบูรณ์แบบเชฟดูนี่สิจ๊ะ เอาวาฟเฟิลมาวางใส่จาน และก็ราดน้ำผึ้ง นี่แหละ และแน่นอนเราต้องตกแต่งด้วยราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ โรยน้ำตาลไอซิ่ง และจานของย่าก็พร้อมแล้วจ้า เชฟอยากกินราสเบอร์รี่ homemade ไหมนะ ได้เหรอคะไม่เกรงใจแล้วนะขอบคุณ เกิดอะไรขึ้นนะ โอ้ไม่นะ คุมเครื่องปั่นไม่อยู่แล้วคุณย่าช่วยด้วย เฮ้ยขอบคุณค่ะ แป้งออกมาแย่มากอะ ต้องคิดไปที่อื่นแล้ว เอาโดนัทมา เอาใส่ในเครื่องทำวาฟเฟิลปิดฝา ต้องกดแรงๆ แล้วทุกคนจะเห็น มันต้องอร่อยแน่นอน จูดี้ลองเลย โอ้โหทุกคนทำเสร็จกันแล้ว น่ารักจังเลย แต่ว่านี่ดูแปลกๆ อะไรอยู่ข้างในอ่ะ มันคือโดนัท ทำไมมันอยู่ในเครื่องทำวาฟเฟิล ช่างเถอะ มาลองกัน อร่อย หนูชอบโดนัท แล้วนี่คืออะไร โอ้โห วาฟเฟิลกับเบอร์รี่ ถูกใจเลย อร่อยเหลือเชื่อ มากๆ สุดยอด แล้วมีอะไรอีกนะ โห มันคือวาฟเฟิลดูเหมือนแตงโมเลยอะมาลองกันเถอะ ใช่แล้ว มันคือวาฟเฟิลแบบเจลลี่นี่เอง สุดยอด อร่อยมากๆ เชฟเป็นผู้ชนะค่ะ หนูน้อยแสนน่ารัก เลือกถูกแล้วล่ะ และครั้งนี้หนูอยากกินไข่ มันง่ายมากๆเลย แน่นอนจ้ะหลานรัก ฉันต้องการไข่ สัก2-3 ลูก แต่ว่ามันเปิดไม่ได้อะโอ้ยไม่นะ เฮ้ยแตกทั้ง10 ลูกเลย แต่ช่างเถอะ ลืมมันไป ฉันมีมาร์ชเมลโล่ อร่อยมากด้วย เทใส่จานกัน ทีนี้เอาไดร์เป่าผมมา โอ้ทรงพลังมากเลย ชี้ไดร์เป่าผมไปที่มาร์ชเมลโล่ ละลายแล้วสำเร็จ จากนั้นเอาหมากฝรั่งสีเหลืองออกมา มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ วางไว้ตรงกลาง แล้วมันจะเป็นไข่แดง โรยด้วยกวาดซูซ่าที่ด้านบน จูดี้ไม่เคยกินไข่แบบนี้มาก่อนแน่ๆ หั่นแครอท ตอกไข่ใส่ชามหลายๆฟอง เปลือกทิ้งไป ต่อไปใช้หมูน้อยน่ารักที่ชอบกินไข่แดงมา มันจะดูดไข่แดงออกมา และจากนั้นเอาไข่แดงไปใส่ในอีกชาม เราต้องการแค่ไข่ขาวตอนนี้ แยกไข่ขาวออกเป็น2 ชาม อย่างละครึ่ง แบบนี้แหละอย่างที่เห็น และจากนั้นใส่สีลงไป2-3 หยดแล้วก็คนให้เข้ากัน ตีไข่แบบนี้แหละ เรียบร้อย เทไข่แดงลงไปในกระทะ เยี่ยมมาก และจากนั้นก็ม้วน พอม้วนเสร็จแล้วให้เทไข่แดงลงไปในกระทะด้วย พอมันสุกแล้วก็ม้วน และจากนั้นทำแบบเดียวกันกับไข่ขาวสีเขียว สวยงาม ทีนี้เอามาจัดจาน ตัดเป็นชิ้นๆ และตกแต่งด้วยมะเขือเทศ และผักชีลาว พร้อมแล้ว คุณย่า โอ้ เธอหลับเหรอเนี่ย ไม่เข้าใจเลย เราต้องปลุกเธอ ฉันมีวิธีแล้ว ตื่นนอนได้แล้วค่ะ อะไรนะอย่าหลับไปเหรอ ขอโทษจ้า เราต้องทำอาหาร เทไข่ขาวลงในกระทะ และจากนั้นก็ใส่ไข่แดงลงไป แบบนี้แหละจ้า ตกแต่งไข่ด้วยผักต่างๆ และจากไข่ขาวเราจะทำปลาน่ารักน่ารักพร้อมแล้ว เอาไข่ดาวใส่จานโยนสูงๆ และเราก็ต้องรับ และนี่ เสร็จแล้ว สำเร็จ กินให้อร่อยนะ ทุกคนทำไข่ให้หนูจริงๆอ่ะดีใจจังเลย น่ากินทั้งนั้น มาเริ่มจากปลาน้อยกันเถอะ
Ew.
ไข่แดงยังดิบอยู่เลยอ่ะอย่าแหยง แล้วนี่คืออะไร ไข่เจียวสีสันสดใส น่าสนใจอ่ะ มาลองกันเถอะ อร่อยจัง แล้วนี่ล่ะ ไข่แดงดูแปลกๆ โอ้โห ดูสิทุกคน ลูกกวาดระเบิดอยู่บนลิ้นของหนูเจ๋งจัง และไข่แดงก็ทำมาจากหมอนฝรั่งนั่นเอง สุดยอด ถูกใจมากๆเลย เอาไลค์ไป พี่เจนิสชนะแล้ว เย้ นี่คือเวลาที่ดีที่สุดเลย มีความสุขจัง
Ew.
ปากกาสีนี้ห่วย สีนี้สิเหมาะกับรูปที่หนูต้องการ หนูอยากดื่มมิลค์เชค ความคิดดีมากจูดี้ เจนิส เธอคิดอะไรออกเหรอ ค่ะ เราต้องการน้ำอัดลม และก็ถาดทำน้ำแข็ง เปิดกระป๋องแฟนต้า เทแต่ละรสชาติลงในแม่พิมพ์ เรียบร้อย ต่อไปก็ใช้แฟนต้ารสเย็นจี๊ด แค่เห็นก็ขนลุกแล้ว ลองสักหน่อย โอ้โห เย็นขึ้นมาทันทีเลย โอ้โห ต้องแช่น้ำแข็งในแม่พิมพ์แล้ว เจ๋ง มันได้ผล เยี่ยมเลย ใส่น้ำแข็งลงในแก้วยาวๆ เติมสไปรท์ใส่หลอด พร้อมแล้ว คุณย่า
Ew.
เอาบรอกโคลีออกไปค่ะ ย่าคิดจะทำอะไรอะย่าตัดสินใจทำสมูทตี้ผักเพื่อสุขภาพให้กับจูดี้ตัวน้อย ใส่บรอกโคลี คั้นน้ำผักออกมาและก็มีแครอทด้วย เรียบร้อย ส่วนตัวน้ำย่าจะเทใส่ในส้มโอ เอาไส้ออก และก็เทน้ำใส่ลงไป เสียบหลอดด้วย โอ้เจนิสย่าเห็นว่าเธอสนใจจะลองเหมือนกัน นี่จ้ะหลานรัก ย่ามีให้หลานด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ต้องลองหน่อย อย่าแหย่งจะอ้วก แต่ไม่ใช่ต่อหน้าคุณย่า อร่อยจังเลยค่ะ คุณย่า เก่งมาก ขอบใจจ้ะที่รัก ย่าตั้งใจมาก เชฟล่ะทำอะไร ส่วนฉันจะทำมิลค์เชคแบบคลาสสิก เครื่องปั่นแรกจะมีสตรอเบอรี่ ไอศครีมสตรอเบอรี่สีชมพูบวกกับน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ ส่วนอันที่สองเป็นไอศครีมสีฟ้าและก็น้ำเชื่อมบลูเบอรี่ เทนมลงไป ปิดฝา เปิดเครื่องและเราก็รอ เทน้ำที่เสร็จแล้วลงในแก้ว ตกแต่งด้วยวิปครีม มิลค์เชค2แก้วมีสิทธิ์ลุ้นเป็นผู้ชนะ2เท่า ตกแต่งด้วยลูกกวาดอีกด้วย ปิดฝาครอบ และหมวกที่มีหลอด เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟจูดี้แล้ว กินให้อร่อยนะ พูดไม่ออกเลยจริงๆอะทุกคนทำเครื่องดื่มที่ยอดเยี่ยมมากอ้าวแล้วนี่คืออะไรอะน้ำในส้มโอเหรอ กลิ่นไม่ค่อยหอมเท่าไหร่อะแต่หนูจะลองเพื่อคุณย่าโมไม่เหม็นเขียวจะอ้วก อร่อยค่ะ เอาล่ะไปกันต่อ หมวกใบนี้เจ๋งมากเลย โอ้ยมีหลอดด้วย ต้องลอง อร่อยมากๆ หนูชอบสิ่งนี้ เจ๋ง เอาละแล้วเครื่องดื่มแก้วนี้ใหญ่มากเลย อยากลองเร็วๆแล้ว เจ๋ง แต่ไม่มีอะไรพิเศษอะหนูตัดสินใจแล้ว เชฟเป็นผู้ชนะ โอ้ น่ารักจังเลย ขอบคุณนะหนูน้อย เธอสมควรชนะแล้ว มาเริ่มกันที่พิซซ่า จงทำพิซซ่าแสนอร่อย เวลาของพวกเธอได้เริ่มแล้ว ได้รับ1 นาทีในการทำทุกอย่าง ลุยเลย โอ้ยทำยังไงดีอะโอ้ใช่แล้ว มาเริ่มจากการทำแป้ง เราต้องใช้แป้ง เทใส่ชาม จากนั้นก็เพิ่มนม และไข่อีก 2-3 ฟอง ทีนี้ก็ผสมให้เข้ากันด้วยมิกเซอร์ เห็นนั่นไหม เธอผสมด้วยมิกเซอร์ โอ้ไอเดีย ฟีบี้ดูนั่นสิ กำจัดคู่แข่งไปหนึ่ง เควนตินฉันเห็นนะ นายทำชามของฉันตกโต๊ะทำยังไงดี โอ้จริงด้วย ฉันสามารถสั่งพิซซ่าได้ เยี่ยม โอ้ มาส่งเร็วมากเลย ดีจัง โอ้โห พิซซ่าเยอะมาก มาดูกัน ใช่ สมบูรณ์แบบกลิ่นหอมเหลือเชื่อวิเศษไปเลย เอาพิซซ่าทั้งหมดมาซ้อนกัน มันจะกลายเป็นเค้กพิซซ่า เควนติน นายว่าไงล่ะทีนี้ ฉันไม่สนใจหรอก พิซซ่าของฉันต้องอร่อยกว่า แป้งสุกแล้ว เราจะทำพิซซ่าหวานๆฐานช็อกโกแลต ใส่นูเทลล่า เพิ่มมาร์ชเมลโล่ แล้วก็ลูกกวาด M&M's จากนั้นลูกกวาดเนิร์ส เยี่ยม ทีนี้ก็ ตัดเป็นชิ้นๆ ใช่ ดูน่าอร่อยจังเลย ฉันชอบ นี่มันคือเยลลี่เหรอ มันนุ่มมาก เราต้องละลายมัน ฉันจะใช้ที่เผาเพื่องานนี้ แต่มันไม่ทำงานเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแปลกจัง มีปัญหาเหรอแดนนี่ ทำไมเธอมาเงียบๆอ่ะ ฉันแค่ละลายเยลลี่ไม่ได้ ฉันช่วยเอง ฉันมีตาเลเซอร์ ฉันแค่ต้องการเวลาสักครู่ เท่านี้ก็เรียบร้อย ขอบคุณนะ เยี่ยมเลยตอนนี้เยลลี่ของฉันละลายแล้ว อร่อย เทเยลลี่ใส่แม่พิมพ์ ใส่ลงไปให้หมด ให้เป็นชั้นเท่าๆกัน จากนั้นก็ใส่เยลลี่เพิ่มอีก ราดน้ำเชื่อมหวานๆ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ เยลลี่เซ็ตตัวและเป็นฐานที่ดีเยี่ยมสำหรับพิซซ่า ถามจริงแดนนี่พิซซ่าของฉันต้องดีกว่า ฉันจะใช้ผลไม้ เรียงสตรอเบอรี่บนแตงโม จากนั้นก็ มาหั่นสับปะรดกัน แบบนี้ จากนั้นเพิ่มบลูเบอรี่ และเราก็ตัดพิซซ่า พร้อมแล้ว พวกเธอทำพิซซ่าเสร็จแล้ว งั้นรีบเอาไปให้ตุ๊กตาเจสดูกันเถอะ เธอจะว่าอย่างไงบ้าง เราต้องทำลายพิซซ่าของเควนตินก่อน เพิ่มซอสพริกตาบาสโคเล็กน้อยก็ไม่เสียหาย ฟีบี้จะทำอะไรลงไป หมดเวลาแล้วด้วยอะ3 2 1 ฉันพร้อมจะลิ้มรสพิซซ่าแล้ว เอามาให้ฉัน เยี่ยมมาก พิซซ่าทั้งหมดพร้อมแล้ว จะเริ่มจากเยลลี่กันก่อน โอ้โห มันน่าสนใจ มาชิมกันดีกว่า อร่อย ทีนี้ก็มาลองพิซซ่าหลายชั้นกันต่อ มันดูน่ากิน ไม่เลว แล้วนี่คืออะไร พิซซ่าผลไม้และเบอร์รี่ มาลองกัน ไม่เลว ไม่เลว เหลือแค่พิซซ่าหวานๆ ต้องลอง โอ้โอ้โอ้ อุปกรณ์ข้างในของฉันกำลังไหม้ มันเผ็ดเกินไป นี่มันกินไม่ได้ เควนตินทำหน้าที่แย่ที่สุด ต้องกำจัด ไม่นะฉันเต็มไปด้วยสีฝันร้ายชัดๆเลยอ่ะ โอ้โอ้ไม่มีใครเตือนเรื่องนี้เลยอะ ครั้งนี้พวกเธอต้องเตรียมเครื่องดื่มฉันกำลังรออยู่เธอมีเวลาไม่นาน โอ้สุดยอดฉันมีไอเดียดีๆแล้วทำเครื่องดื่มยังไงเอาชามออกมาหลายๆชามใส่น้ำตาลเท่าๆกัน ต้องลองสักหน่อย น้ำตาลหวานจัง ทีนี้ก็เพิ่มลูกกวาดซูซ่าสีรุ้ง และย้อมสีแต่ละชาม ผสมให้เข้ากัน มันได้ผล เทส่วนผสมลงในแม่พิมพ์ครึ่งวงกลม และเมื่อมันเซ็ตตัวเราจะเอามาเชื่อมต่อกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือระเบิด เอามาเรียงใส่จาน เราจะทำ sugar bomb อีกหลายๆลูกเรียบร้อย จากนั้น เอาสไปรท์มา เปิดฝา มันไม่ได้ผลนะทำไมกัน โอเคแดนนี่ช่วยด้วยนะ ได้สิเดี๋ยวฉันช่วยเองฉันทำได้โอ้ยเปิดไม่ได้ฟีบี้ช่วยด้วยโถแดนนี่ได้เลยทิฟฟานี่เอาไปสิ ขอบคุณนะฟีบี้ เทสไปรท์ใส่แก้ว แล้วค่อยใส่ sugar bomb ที่หลัง นี่ไง ตอนนี้ก็ตาฉันแล้วเทนมครึ่งหนึ่งใส่เครื่องปั่นเครื่องแรก และอีกครึ่งใส่ในเครื่องปั่นเครื่องที่สอง เปิดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตและบีบลงไปใส่นม ส่วนในเครื่องปั่นอีกเครื่องเราจะใส่แยมบลูเบอร์รี่1ช้อนเต็มๆและจากนั้นเครื่องแรกก็ใส่นูเทลล่า ปิดฝาและผสมให้เข้ากัน เรียบร้อย ทีนี้ก็เทเครื่องดื่มใส่แก้วและจากนั้นก็ตามด้วยรสบลูเบอร์รี่สวยจังตกแต่งด้วยคุกกี้โอริโอและเพิ่มลูกตาที่ทำจากลูกกวาด M&M's ใส่หลอดพร้อมแล้ว โหแดนนี่นายไม่มีทางชนะแน่นอนชัยชนะต้องเป็นของฉัน เพิ่มนมสตรอเบอรี่ ฉันใส่ไข่มุกหลากสีไปแล้วด้วยกินหอมน่าทึ่ง และก็มีรสชาติอร่อย เทนมไข่มุกใส่แก้ว พร้อมแล้ว นี่ไง เรียบร้อยเป็นไงล่ะ ก็งั้นๆนะฟีบี้ หมายความว่าไงงั้นๆเครื่องดื่มของฉันดีกว่าของนาย100 เท่าฉันจะทำลายมัน ไม่นะเครื่องดื่มที่สมบูรณ์แบบของฉัน ดูเหมือนว่าหนูน้อยแดนนี่จะร้องไห้ ฉันไม่ยอมปล่อยให้เธอไปหรอกฉันจะทำลายเครื่องดื่มของเธอเหมือนกันทำมันหกไปเลย ฉันไม่ได้ขี้ขลาดนะ แดนนี่นายทำได้ไงอะฉันตั้งใจมากเลยนะ หมดเวลาแล้วทุกคนส่งมาให้ชิมมาเริ่มลองกันเลย ส่งมา นี่คืออะไร ระเบิดงั้นเหรอ ใส่ลงไปในสไปรท์ โอ้โห มันกำลังเดือดมาลองกัน อร่อยจัง แล้วนี่คืออะไร มิลค์เชค ต้องลอง อร่อยมากๆ เหลือแค่เครื่องดื่มแก้วที่3มันหก ฉันจะดื่มสิ่งนี้ได้ยังไง แบบนี้ไม่โอเค ฟีบี้ เธอแพ้แล้ว bye bye ไม่นะ ไม่จริง มันเอาจะสมบูรณ์แบบอะแดนนี่เป็นคนทำลายทุกอย่าง
โอ้โห ฉันไม่ได้ต้องการแบบนี้นะ โอ้ว้าวคุกกี้โอริโอ
มาลองกัน เธอไม่สามารถกินสิ่งนี้ได้ เธอต้องทำคุกกี้ให้ฉัน เวลากำลังเดิน ทำไงดีอะคิดสิ คิดสิ โอ้ นึกออกแล้ว ฉันจะทำคุกกี้กับไอศครีม มันต้องอร่อยมากแน่ๆตักไอศครีมมา1ช้อน แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันจะดีไหมที่ทำแบบนี้ ไม่ ฉันชอบไอศครีมมากๆ และอยากกินมันอีก ต้องกินอีกหน่อย โอ้ย อร่อยจังเลย หยุดไม่ได้แล้ว
ทิฟฟานี่ เธอเป็นอะไรไปอะเธอควบคุมตัวเองไม่ได้จริงๆ ช่างเถอะ ฉันจะทำอาหารต่อ บิดโอริโอ มาสร้างสัตว์ต่างๆจากโอริโอกัน มีสุนัขแมวนกเพนกวินและก็แมงมุม ฉันฉลาดมาก ทิฟฟานี่ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ ทิฟฟานี่แข็งไปแล้ว เธอกินไอศครีมแล้วกันไป
ฉันจัดการเองละลายน้ำแข็ง โอ้ยขอบคุณนะ เฮ้ย มีเวลาไม่มากแล้วทำไงดีอะใช่แล้ว ฉันจะทาไอศครีมที่คุกกี้แต่ละชั้น รับรองมันต้องอร่อยแน่นอน แบบนี้ ไอศครีมอีกเยอะๆ ใช่ อีกชั้นหนึ่ง หวังว่าเธอจะชอบนะ ฉันมั่นใจ 2 1 หมดเวลาแล้ว เอาคุกกี้มาให้ฉันลอง มีอะไรบ้าง พวกเธอคือผู้เข้ารอบสุดท้าย มาเริ่มจากคุกกี้ของแดนนี่ โอ้โห นี่มันน่ารักจังเลย ดีมาก ฉันคือคนที่จริงจัง มาลองกัน อร่อย แล้วมีอะไรอีก โอ้โห
โอ้โอ ทิฟฟานี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ เธอถูกแช่แข็ง
เย้ เราเป็นอิสระแล้ว เราจะหนีออกไปจากที่นี่ ตอนนี้เธอเป็นแค่ตุ๊กตาธรรมดา
เอาเงินไปด้วย เราจะแบ่งกันทิฟฟานี่ ดูสิ เรารวยแล้ว
เงินเยอะมากเลย